ครับ ตอนนี้ผมก็ได้รับเงินนะครับ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมจำนวน ห้าร้อย บาทนะครับ ที่ได้ทำการถอนเงินออกไปนั่นเองนะครับ ครับ ก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับ ผมก็อยู่กับผมนะครับ งานฟรี ชาแนล นะครับ วันนี้นะครับอยู่ในส่วนของเว็บไซต์ iPanel Online นะครับ วันนี้ก็จะมาทำการถอนเงินให้กับคุณผู้ชมได้ดูว่าวิธีการถอนเนี่ยถอนอย่างไรนะครับ ส่วนวิธีการสมัคร วิธีการใช้งานลิงก์สมัครนะครับ ผมจะแนบไปให้ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้นะครับ ในส่วนของเว็บไซต์ iPanel Online เนี่ยก็เปิดมานานมากๆนะครับ ผมเปิดมานานแล้วนะครับ มีผู้ใช้งานนะครับจำนวนสมาชิกนะครับ หกจุดห้า ล้านคนนะครับ ซึ่งเป็นเว็บไซต์ที่ติดท็อป สิบ ของโลกนะครับผมนี่ฮะ ในส่วนของเว็บนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเว็บที่สามารถสร้างรายได้ได้ฟรีนะครับ โดยที่เราไม่ต้องลงทุนนะครับ วิธีการใช้งานของเว็บไซต์นี้นะครับ ก็เป็นในส่วนของการทำแบบสอบถามนั่นเองนะครับสำหรับใครนะครับที่เก่งในส่วนของการทำแบบสอบถาม หรือว่าเริ่มที่จะลองทางแบบสอบถามดูก็ลองเข้ามาใช้งานเว็บไซต์นี้ดูนะครับ ก็มีหัวข้อแบบสอบถามตรงนี้เลย วิธีการทำก็กดมาที่แบบสอบถามนะครับ แล้วก็ดูตรงนี้จะมีแบบสอบถามให้เราเลือกทำนี่เลย ตามนี้นะครับ ก็มีเวลาสิ้นสุดนะครับ แต่ละแบบสอบถามนะครับ วิธีการทำก็กดไปที่ตัวหนังสือสีฟ้านะครับ คะแนนที่เราจะได้รับก็ตามนี้เลยนะครับผม ต่อไปนะครับ เป็นในส่วนของวิธีการดูคะแนนว่าเรามีคะแนนเท่าไหร่ หรือว่าเราได้รับคะแนนเท่าไหร่จากการทำแบบสอบถามนะครับ ดูตรงนี้นะครับ จะมีแถบสีดำนะครับผม ให้เราดูไปที่รายละเอียดของฉันนะ เลื่อนลงมานะครับ ตรงนี้จะมีในส่วนของรายละเอียดของฉันนะครับ คะแนนรวมทั้งหมดนะครับ หนึ่งหมื่นสี่พัน คะแนนนะครับชำระแล้วนะครับ ก็คือการถอนเงินไปแล้วนะครับ หนึ่งหมื่น คะแนนนะครับ แล้วก็ยังไม่ได้ชำระอีก สี่พัน คะแนนนะครับ อันนี้ยังไม่ได้ถอนนะ คะแนนที่ยังไม่ได้แลกเงินนะครับ ลงทะเบียนนะครับผม อันนี้ก็จะมีคะแนนบอกว่าเราได้รับคะแนนจากช่องทางไหนบ้างนะครับ อันนี้ก็เป็นหลักเกณฑ์การแลกคะแนนนะครับ หนึ่งร้อย แต้มเท่ากับ ยี่สิบ บาทนะครับผม ผมได้ถอนไปทั้งหมด สี่ ครั้งนะครับ ก็รวมเป็นเงิน สองพัน บาทนะครับ ผมก็ทำบ้างไม่ได้ทำบ้างนะฮะก็ทำแค่ช่วงที่ว่างนะครับ สำหรับใครที่อยากได้รับคะแนนเร็วขึ้นนะครับ ก็ตรงนี้เลยมีคำว่าแนะนำเพื่อนนะ กดเข้าไป กดเข้ามาแล้วรอสักครู่นะครับ มันจะมีลิงก์ตรงนี้เห็นไหมเนี่ย คัดลอกลิงก์ตรงนี้นะครับ แล้วก็นำไปแนะนำเพื่อนต่อได้นะครับ แชร์ตามช่องทางต่างๆได้เลย จะเป็น Facebook ไลน์ หรือว่า YouTube นะครับ สามารถแชร์ให้เพื่อนสมัครต่อได้เลยนะครับ เป็นการแนะนำเพื่อนนะ ถ้าไม่แนะนำเพื่อนถอนได้ไหม ถอนได้นะครับผม ถ้าเราเก็บสะสมคะแนนครบขั้นต่ำแล้วเราสามารถไปถอนได้เลยนะครับ โดยที่เราไม่ต้องแนะนำเพื่อนก็ได้นะครับผม เรามาดูที่การแลกเปลี่ยนนะครับ ตรงนี้กดเข้าไป การแลกเปลี่ยนนะครับ มีสองตัวเลือกนะครับผม หนึ่ง ก็คือ ห้าร้อย บาทนะครับ ใช้คะแนนอยู่ที่ สองพันห้าร้อย คะแนน สอง ก็คือ หนึ่งพัน บาทนะครับ ใช้คะแนนอยู่ที่ ห้าพัน คะแนนนะครับ การถอนเงินนะครับ จะถอนผ่านบัญชี PayPal นะครับ ใครที่ยังไม่ได้สมัคร หรือว่ายังไม่มีบัญชี PayPal เนี่ย ก็สามารถทำเว็บไซต์นี้รอก่อนได้เลยนะครับ ไม่ต้องอ่าจำเป็นที่จะต้องไปสมัคร PayPal ก่อน หรือว่า สมัครตอนไหนก็ได้นะครับ ในส่วนของ PayPal นะครับผม ให้เราสมัครเว็บไซต์นี้ทำก่อนได้เลยนะครับ ผมจะทำการแลกในส่วนของอ่า ห้าร้อย บาทให้ดูแล้วกันนะครับ กดไปที่ร้องขอการแลกเปลี่ยนตรงนี้ เลื่อนลงมานะครับ ห้าร้อย บาทนะ คะแนน สองพันห้าร้อย นะครับ จากนั้นนะครับผมให้เราดูตรงนี้วิธีการแลกติ๊กชำระเงินออนไลน์ แล้วก็เลือก PayPal จากนั้นนะครับให้เราใส่อีเมล PayPal ชื่อ PayPal ที่เราตั้งไว้นะครับ รหัส Dynamic เราต้องกรอกเบอร์ตรงนี้นะครับ ผมกรอกเบอร์โทรแล้วก็กดรับรหัส แล้วก็มากรอกรหัส Dynamic ตรงนี้นะครับโอเคนะครับผมเมื่อเรากรอกข้อมูลนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ กรุณาตรวจสอบให้ดีก่อนว่ามันถูกต้องหรือเปล่า อีเมล PayPal นะครับ ก็คืออีเมลที่เราใช้เข้าสู่ระบบบัญชี PayPal นะครับ เพื่อที่จะใช้ในการรับเงินนะครับสองนะครับ เป็นชื่อ PayPal นะครับ ตรงกันหรือเปล่านะครับ ชื่อแล้วก็นามสกุลนะครับ กรอกให้ถูกต้องนะครับ ถ้าคุณตั้งเป็นภาษาอังกฤษคุณก็กรอกภาษาอังกฤษลงไป ถ้าคุณตั้งเป็นภาษาไทยคุณก็กรอกเป็นภาษาไทยลงไปนะครับ ส่วนช่องที่สามนะครับ กรอกเป็นเบอร์โทรศัพท์มือถือทั้งสิบตัวเลยนะครับ แล้วก็กดรับรหัส Dynamic นะครับ เมื่อเรากดไปปุ๊บเนี่ยเขาจะส่งข้อความเข้ามายังเบอร์มือถือของเรา แล้วก็นำรหัสหกหลัก อ่านำรหัส อ่า หกหลักถูกต้องนะครับ มากรอกในช่องนะครับ ตรงนี้ด้านล่างนะครับ จะเป็นตัวเลขแล้วก็ภาษาอังกฤษนะครับ ผม จากนั้นก็กดคำ อ่าร้องขอการแลกเปลี่ยนนะครับ กดปิดนะครับผม เราได้ทำการแลกไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูที่ประวัติการแลกนะครับ โอเคนะครับ ผมก็ได้ทำการแลกเปลี่ยนไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ คะแนนนะครับ ถูกตัดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมตรงนี้นะครับ เหลืออยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อย คะแนนนะครับผม ยอดตรงนี้นะครับเป็น ห้า ครั้งนะครับ รอเงินเข้านะ ถ้าเงินเข้าแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ท้ายคลิปวิดีโอนี้เลยนะครับผมครับ ตอนนี้ผมก็ได้รับเงินนะครับ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมจำนวน ห้าร้อย บาทนะครับ ที่ได้ทำการถอนเงินออกไปนั่นเองนะครับผม ก็เพียงแค่หนึ่งวันนะครับ เงินเข้าเลยนะครับ ในส่วนของเว็บไซต์นะครับ iPanel Online นะครับ ก็ยังจ่ายเงินปกตินะครับ ผมมีชื่อเว็บชัดเจนนะครับ ว่าตัวเว็บเนี่ยยังจ่ายเงินนะครับ ยอดที่เราถอนนะครับ ห้าร้อย บาทนะครับ หักค่าธรรมเนียมนะครับ อยู่ที่ สามสิบสาม บาทไทยนะครับ ยอดเงินรวมอยู่ที่ สี่ร้อยหกสิบเจ็ด บาทนะครับผม เดี๋ยวเราเข้าไปดูที่บัญชี PayPal นะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของยอดเงินที่เข้ามาล่าสุดนะครับ มันจะขึ้นแจ้งแบบนี้นะครับ นี่ตามนี้เลยนะครับ นี่ก็คือรายการนี้นะครับ ก็จ่ายเงินจริงแน่นอนนะครับ ในส่วนของเว็บไซต์ iPanel Online นะครับ ก็สำหรับใครนะครับที่ยังไม่เคยใช้งานหรือว่าใช้งานอยู่แล้วนะครับ ก็สามารถใช้งานต่อได้เลยนะครับ ส่วนใครที่อยากจะสมัครนะครับ ลิงก์สมัครวิธีการสมัครอยู่ด้านล่างคลิปวิดีโอนะครับ ผมก็ลองเข้าไปสมัครดูได้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอต่อๆไปนะครับ เดี๋ยวจะมาอัปเดตงานฟรีให้เรื่อยๆเลยนะครับยังไงก็ฝากด้วย เดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไป สวัสดีครับ